โอเคครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ พรมปูพื้นใหม่นะครับ นี่ก็เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ว่า ใส่พรม นี่ครับ ติชมกันได้ครับฝั่งนี้เหมือนจะแสบแสบตา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าเหมือนจะมันจะ ไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ครับ มันก็ จะหุ้มไปหมดเลยครับ นี่ครับ หุ้มไปหมดเลย เป็นคล้ายๆเหมือน วี ไอ พี เลยครับสี มีเลือกหลายสีนะครับ นี่ครับ ละเอียดมากเลยครับเนียน ติชมกันได้ครับสั่งได้นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ เป็น วี ไอ พี ครับ ก็ดูไปแล้วก็ดูสวยดีครับ นี่ครับ อ่านี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ปิดหมดเหมือนกัน นี่ครับ ปิดหมด นี่ครับอือหือ ดำตัดแดงนะครับ มีเลือกหลายสีนะครับ ติชมกันได้นะครับ นี่ก็มันจะมีแสงแดดส่อง ตัวนี้ก็จะปิดหมด ก็ถ้าเราไม่อยากให้เปื้อน ก็มันจะมีของเดิมรถนะครับมาไว้บนนี้เลยครับ ก็จะดู อยู่ที่ลูกค้าจะใส่แบบนี้เลยก็ได้ นะครับไม่ต้องเอาแล้วแต่สะดวก แต่ผมเอาแบบนี้ดีกว่าอันนี้มันมีกาว กาวติด อะไรเขาเรียกอะไรตุ๊กแกตุ๊กแกนะนี่แหละ มันก็จะเข้าส่ง ตามนี้ จะเข้าทรงแบบนี้เลย สวยงามครับทุกรุ่นมีทุกรุ่นครับ สั่งได้มีทุกรุ่น สนใจแบบไหนครับ ทักถามกันได้นะครับ นี่ครับสวยครับรถเพื่อนๆคันไหน พี่น้องคันไหนยังไม่มีนะครับ เนี่ยมันก็จะเนียบ ติด หมดเลย เนี่ยมันจะมีกาว มีตีนตุ๊กแก ก็ถือว่าสวยงามครับ มันก็เหมือน ระบบ วี ไอ พี ไปอีก แบบหนึ่งนะครับ สวยครับสวย นี่ครับ สวยงาม ฝั่งโน้นก็มีเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนจะแดดจะส่องแรงเกินไปนะครับฝั่งคนขับ อือหือ จะออกแดงตัดกับดำครับสวยงามครับ นะครับสนใจก็ทักถามสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า สอง นะครับหรือเฟซเอี่ยวเจริญยางยนต์นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสี่ประตูนะครับ สี่ประตู ก็สอบถามขึ้นมาได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ